อันยองวันนี้นะคะเราจะมาสอนหาของ อี พี ที่สามค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะมาสอนหาเครื่องทำเพลงค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ใน เกม Toca Life World นะคะ แล้วก็เข้ามาที่อ่าบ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 าไปเลย เรื่องตามเลยนะ โอเคค่ะแล้วเราก็กดเข้ามาที่ชั้นสองเลย รอมันโหลดเลยรอนางโหลดก่อนจ้า อันนั้นจะสอนหาเครื่องทำเพลงนะคะทุกคน เครื่องร้องเริ่มทำเพลง นี่ค่ะ จะเป็นเครื่องทำเพลงของเรา ว้าว มันสุดยอดคุณ ก็เอาเครื่องทำเพลงมาเลยนะคะ คลิปนี้จะรวมทั้งสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆด้วยนะ นี่ค่ะทุกคนจะเป็นเครื่องทำเพลงนะ คืออันนี้ก็น่ารักน่ารักมากเลยค่ะ เอาไว้แต่งห้องต่างๆได้เลยนะคะ แต่งห้องแบบแนว วาย ทู เค เครื่องแบบเครื่องทำเพลงแนว วาย ทู เค นะคะทุกคน แล้วก็เข้ามาที่ อ่า น่าจะเป็นชั้นหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นคอมพิวเตอร์แบบ อ่า ลายแบบประมาณนี้ค่ะทุกคน ลายประมาณนี้เลย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่มันจะเป็นบ้านแบบเหมือนคุณครูเลยอ่ะ บ้านของคุณครูหรือเปล่านี่ สภาพห้องมันแบบเป็นบ้านพวกผู้ใหญ่เลยนะคะทุกคน เนี่ยเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน มันเหมือนบ้านคุณครูอ่ะเนี่ยจะเป็นลูกคุณครู จินตนาการสูงมากแม่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นคอมพิวเตอร์อุ้ย อ่ะ ก็ได้ของแล้วนะคะ จะเป็นคอมพิวเตอร์ค่ะ อือหือ กดการขโมยคอมพิวเตอร์ครูตอนตีสาม มาเรียบร้อย เราก็เข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะทุกคน หลงทางหลงทาง หลงทางแล้วหนึ่งเอาวนกลับไปที่เดิมอีก เออ วนไปอีก วนไป มา เราก็จะมาเข้าตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นน้องมาริโม เป็นมาริโมไซส์ใหญ่เลยค่ะ อ่า ก็จะเป็นน้องมาริโมนะคะ เต้ามาริโมแบบนุ่มนิ่มเลย นี่ทุกคนจะเป็นน้องมาริโมนะคะ ไม่รู้ว่ามัน มันเหมือนมันน่าจะในเกมเขาน่าจะทำเป็นตัวเชื้อโรคนะ แต่ว่าเราจินตนาการว่ามันเป็นมาริโม มันก็จะเป็นมาริโมนะคะ ทุกคน ถ้าเราจินตนาการอย่างนั้นนะคะ ก็จะได้แล้วน้องมาริโม เมื่อคืนนี้น้องนุบนิบน่ารักนุบนิบมากเลยค่ะ รักแบบ น่ารักมาก นี่น่ารักอ่ะ มา เราก็จะไปดูกันว่าเราจะสอนหาอะไร คือคลิปนี้ก็จะสอนหาทั้งสัตว์แล้วก็ของต่างๆเลยนะ เพราะว่า บางทีเราก็ไม่รู้จะหาอะไรเนาะ <laughs> มาค่ะทุกคนต่อไปว่าเราจะหาอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันพูดไปสิบล้านรอบแล้ว มา ก็เริ่มหาเลย วนไปจ้ะว่าเราจะไปแมปไหน อันนี้เราก็จะมาสอนหาสัตว์นะคะแต่น่าจะเป็นกระต่ายหรือเปล่าถ้าเราจำไม่ผิดนะคะน่าจะเป็นกระต่ายไม่งั้นก็สัตว์อะไรสักอย่างนั่นแหละเพราะเราจำไม่ได้ค่ะทุกคน เราจำไม่ได้ไม่งั้นก็ถ้าไม่ใช่สัตว์ก็เป็นอย่างอื่นเนาะ อ่ะก็เอาอีคนนี้มานะหัวตัวนี้ มาค่ะทุกคนนี่สภาพแมปคือเรายัง คือแบบแบบนี้คือ มันเหมือนประมาณหน้าร้อนหน้าร้อนเพราะว่านี่ก็หน้าร้อนเหมือนกันจ้า โอ้ my god อ่ะ ดูสภาพแมปก่อน แบบนี้ ทุกคนอันนี้จะเป็นน้องหมา มันจะเป็นน้องหมานะคะอ๋อมันเป็นน้องหมาเราไม่ได้มาหากระต่ายกระต่ายคนละอันโอ้ย กระต่ายคนละอันจะสาว มาดูกันว่าต่อไปเราจะหาอะไรคือน้องหมาตัวนี้แบบเอาไว้แบบเลี้ยง มันน่ารักดีไปจัดคาเฟ่หมาก็ได้ มาต่อไปเราก็จะมาหาเข้าตามเราเลยนะคะว่าเราจะเข้าไปที่แห่งใด เข้ามาตรงนี้เลย อันนี้เราจะมาหาไม้ปิ้งมัสเมโร่ค่ะ เอาไว้แบบแคมปิ้งนะ ถ้าแคมปิ้งตรงอื่นไงไม่ได้แคมปิ้งตรงนี้ หาทุกคนแล้วก็เอาตัวละครของเราเข้ามาได้เลย จะมีลูกชิ้นปิ้งด้วยนะคะแล้วก็จะมีเอ่อ จะมี มีมัสเมโร่ปิ้งด้วยนะนี่ไงทุกคน มันจะเป็น อ่าอันนี้ปิ้ง <laughs> อันนี้ปิ้ง มัสเมโร่ปิ้งนะคะ มัสเมโร่ปิ้งอันนี้เราเอาไว้นี่ไง มันเก๋ very good อู้น่ารักมากเลยน่ารักมากเลยน่ารักขโมยอันนี้จะเป็นน้องกระต่ายค่ะ อันนี้จะเป็นน้องกระต่ายเนี่ยน้องกระต่ายน่ารักชอบรักตัวนี้เลยน้องกระต่ายน่ารักมาก โอ้ my gosh มาเลยมาเลยมาเลยว่าเราจะไปหาอะไรกันต่อ ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็หยิบหยิบมาเจออะไรก็หยิบหยิบมานะคะทุกคนเอ๊ะไหนสวยโอ้หยิบมาเลย มาค่ะทุกคนเราจะหาอะไร อันนี้คือไปสถานที่มั่วๆนะคะไม่มีการเตรียมมาก่อนเด้อ ไป อือฮึ เราจะหาอะไร หาอะไรล่ะ เราจะมาหาอันนี้ อันนี้จะน่าจะเป็นตุ๊กตานะคะเพราะเราเอามาที่นี่เพื่อเป็นตุ๊กตานะ อ่ามาดูกันว่าจะเป็นตุ๊กตาแบบไหน เป็นตุ๊กตาประมาณนี้ทุกคน เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนตุ๊กตาเป็ดอะไอ้ตรงหน้าเราเนี่ยเป็นตุ๊กตานี้เลย เป็นตุ๊กตานี้เลยค่ะทุกคน เนี่ย เป็นตุ๊กตานี้เลยเดี๋ยวเราเอาคนมาก่อน นี่เราเดินไปเรื่อยๆเลย แล้วเราก็จะกลับเจอตุ๊กตาเป็ดตัวนี้เราก็หยิบมานะคะ เป็นตุ๊กตาน้องเป็ด ตุ๊กตาน้องเป็ดตัวนี้ ตุ๊กตาเป็ด นี่น้องก็จะหน้าตาประมาณนี้น่ารักนิดๆก็จะประมาณนี้จ้าต่อไป เลื่อนไปเรื่อยๆเลยเลื่อนไปเรื่อยๆเลย เลื่อนไปเรื่อยๆเท่ากับ ติดอยู่กับแบบนี้ตั้งนาน เมื่อไหร่จะฉันจะเลื่อนเนี่ยฉันลีลาอะไรฉันลีลาอะไร เดี๋ยวนะคะทุกคน ว่าฉันลีลาอะไรเออเลื่อนสักทีเลื่อนไปเรื่อยๆเลย เลื่อนไปเรื่อยๆเลยจ้า เราก็เข้ามาที่เดิมไปเนี่ยไม่ใช่โอ้ my god อือฮึเรามาหาอะไรเนี่ย ฉันมาหาอะไรฉันทำอะไรที่นี่ โอ้ my god ฉันไม่คิดจะฟันเลย
น้องพวกสตอรี่มีกันรวม
กำลังรูดเมื่อไรจะรูดเสร็จ
ว่าเป็นผู้ชาย
โอเค อันนี้เราจะมาหา น้องแมวน่ารักค่ะน้องแมว เอากระต่ายออกไปก่อนเพราะเราจะเป็นต้องใช้จริงๆขอโทษนะ อันนี้จะเป็น น้องแมวค่ะทุกคนเป็นแมวเนาะ นี่แต่เราขอดูก่อนนะด้วยความสงสัยอ๋อวันนี้น่าจะเป็นบ้านนะคะวันนี้ปลาโอ้ไปก่อน อันนี้จะเป็น อ๋อ เราไม่คุ้นชินนะคะเราเห็นแบบไหนหน้า เล่นแล้วก็ <laughs> แล้วก็เอามาเลยอุ้ยอุ้ย น่าสนใจนะ ตอนนี้จะเป็นน้องแมวไว้ทุกคนเป็นน้องแมว น่ารัก อ่ะก็จะประมาณนี้เอาไว้เลี้ยงก็ได้นะทำคาเฟ่สัตว์ก็ได้ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะทำคาเฟ่สัตว์กัน อ่ะก็ต่อไปเลยจ้า มาดูกันว่าต่อไปเราจะหาอะไรมันคลิปนี้หาของแบบไร้สาระมากเลยนะ
อืม
มาดูกันเราก็เข้ามาเลย
ว่า
ว่าเราจะหาอะไร
มันจองบ่ได้แล้วรับตรงซื้อก่อน
เอ๊ะ เราจะหาอะไรนี่
เป็น
ฉันมาทำอะไรที่นี่หรอ
ตรงที่มันบ่ได้
หา
อู้อู้
มันคือของตะเกียงในถัง
ก็เข้ามาเลย
มันบ่ได้เลยตัวนี้ได้แล้ว
เข้ามาเลยจ้า
กรุณาซื้อคอร์ส
ฉันมาเอาอะไร อ๋อ ฉันมาเอากระต่ายเหรอ เอามาเอากระต่ายแน่ๆแหละ เนี่ยทุกคนเป็นกระต่าย อุ้ยน่ารัก อุ้ยตัวนี้น่ากระต่ายตัวนี้น่ารักเวอร์ น่ารักจริง